สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาคุยถึง Google Ads นะครับ สี่ รูปแบบโฆษณาที่ผมแนะนำให้คุณทำในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ มาดูกันว่ามีโฆษณาอะไรบ้างที่ผมคิดว่ายังได้ผลอยู่แล้ว และเป็นสิ่งที่ Google Ads เขาแนะนำด้วยนะครับ มาดูกันที่หน้าจอเลยครับ นี่เป็นบัญชีโฆษณา Google Ads ของผม โฆษณาตัวแรกที่ผมแนะนำเรียกว่า Search Ads ครับ หรือเป็นตัวที่คนนิยมทำกันมากที่สุดใน Google Ads มาดูก่อนหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ อารมณ์ประมาณอย่างนี้ครับ คุณซื้อ keyword หรือคนลูกค้า search keyword อะไรขึ้นไป เช่นรับทำ Google Ads ผมเป็นเอเจนซี่โฆษณา ก็มีโฆษณาผมขึ้นมา พอคลิกที่โฆษณาไปที่เว็บไซต์ของของของ smejump หรือไปที่เว็บไซต์ของคุณ นี่เป็นรูปแบบโฆษณาตัวแรกที่ผมคิดว่าในปี สองพันยี่สิบห้า ไปต่อได้ครับ และเป็นตัวที่ผมคิดว่าถ้าคุณทำโฆษณาในแพลตฟอร์มอื่น เช่น Facebook อยู่ แล้วรู้สึกว่าอยากจะหาอะไรเสริม หรืออยากจะหาทางเลือกอื่นๆ ผมคิดว่าโฆษณาตัวนี้เหมาะนะครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ถ้าคุณทำโฆษณาตัวนี้อยู่เนี่ย พยายามทำให้เป็นแบบ conversion ความหมายคือไม่ว่าพอส่งโฆษณาไปแล้วโฆษณาไปแสดงที่หน้าเว็บไซต์แล้วเนี่ยให้คนคลิกเข้ามาเนี่ยยังไม่พอพอคนคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยเราอยากให้โฆษณาส่งไปหาคนที่คลิกที่โฆษณาแล้ว มาที่เว็บไซต์ของเราแล้วเขายังมีการติดต่อสั่งซื้อเลย หรือกดปุ่มเพื่อจะเพิ่มเพื่อนมาคุยกับเรา สิ่งเหล่านี้เรียกว่า conversion ซึ่งเป็นสิ่งที่ Google Ads แนะนำเป็น best best practice เลยนะครับ เวลาทำโฆษณาในรูปแบบ Search Ads แล้วเนี่ยทำไปได้ระยะหนึ่งพอในระบบมีข้อมูลพอสมควรแล้วให้เปลี่ยนมาเป็น conversion เพื่อจะเน้นผลลัพธ์ที่แท้จริงที่เราต้องการคือส่งคนมาที่หน้าเว็บไซต์แล้วอยากให้เขากดปุ่มโทรศัพท์ อยากให้เขากดปุ่มไลน์อะไรแบบนี้ครับ หรืออยากให้เขากรอกฟอร์มกรอกลงทะเบียนส่งข้อมูลมาหาเราเพื่อเราจะได้ติดต่อกลับนะครับ งั้นถ้าคุณทำอยู่แล้วก็ make sure ว่าให้ทำแบบ conversion ถ้าใครยังไม่ทำนี่เป็นตัวเลือกที่ผมคิดว่าเป็นตัวเลือกที่ดีในการที่จะเพิ่มยอดขายนะครับ นี่เป็นตัวแรกที่ผมแนะนำตัวที่สอง หลายคนอาจจะทำ Search Ads อยู่แล้ว Google Ads แนะนำต่อไปว่าโฆษณารูปแบบที่สองที่ควรทำเรียกว่า Performance Max Performance Max เป็นโฆษณาของ Google Ads ซึ่งมาใหม่จะมาได้นานพอสมควรแล้วนะครับ โฆษณาทำในบัญชี Google Ads นี่แหละครับ แล้วโฆษณาจะไปแสดงทุกแพลตฟอร์มของ Google เลย มาดูก่อนหน้าตาของโฆษณาเป็นยังไง ผมมี Performance Max อยู่ตัวหนึ่งคือตัวนี้นะครับ ผมแค่เปิดให้คุณเห็นนะครับในวิดีโอตัวนี้ผมไม่ได้มาสอนสร้างโฆษณานะครับ แต่อย่างน้อยผมทำให้คุณเห็นไอเดียของมันก่อนว่า โฆษณามันเป็นหน้าตามันเป็นแบบไหนนะครับ โฆษณา Performance Max Google แนะนำให้ทำควบคู่กับ Search Ads ถ้าคุณทำโฆษณาในรูปแบบ Search อยู่แล้วนะครับ เขาให้ทำตัวนี้ควบคู่กัน มาดูก่อนว่าหน้าตาเป็นแบบไหนผม View Ads อ่ะตัวนี้ครับ เพื่อให้คุณได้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 เห็นรูปแบบโฆษณา โฆษณาตัวนี้คุณทำบน Google Ads โฆษณาไปแสดงบน YouTube เห็นไหมครับ คุณสามารถถ้าคุณมีวิดีโอ YouTube คุณใส่เข้าไป บวกกับข้อความโฆษณาไปแสดงบน YouTube ได้เลย ไปแสดงบน Gmail ด้วยครับนะครับ เวลาเข้าไปในกล่องอีเมลหรือ Gmail ของลูกค้าเนี่ยจะออกเป็นอย่างนี้ พอลูกค้าคลิกที่ที่ที่เมลเหมือนได้รับเมลมาก็จะเป็นโฆษณาแบบนี้ หรือจะเป็น Search เหมือนตัวตะกี้เนี่ยเขาให้ทำเสริมแต่จะกว้างหน่อยโฆษณาจะไปแสดงในกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลายมากขึ้นกว้างกว่าแคมเปญ Search Ad เป็นตัวสนับสนุนนั่นเอง หรือใน Display โฆษณาบนเว็บไซต์พันธมิตรของ Google ไทยรัฐสนุกกระปุก คมชัดลึกบางกอกโพสต์กรุงเทพธุรกิจก็คือโฆษณารูปแบบนี้ มีเอาภาพมานำเสนอได้หลายหลายหลายรูปแบบ เป็นทั้งตัวหนังสือเป็นทั้งภาพนะครับ แล้วก็โฆษณาอีกตัวหนึ่งเป็น Discover โฆษณาตัวนี้ไปแสดงบนมือถือ เวลาคุณเล่นแอป Google บนมือถือคุณสามารถสไลด์ได้จะมีข้อมูลอยู่ข้างล่างข้างล่าง คล้ายๆ Facebook และหนึ่งในนั้นคือเอาโฆษณาไปแสดงได้ Google แนะนำให้เอา Performance Max ทำควบคู่กับ Search Ads Performance Max เกิดมาเพื่อจะให้ได้ conversion เยอะๆ conversion ก็คือสิ่งที่ตะกี้ผมแนะนำให้คุณทำในปี สองพันยี่สิบห้า ทำ Search Ad ให้เน้น conversion คนมาคลิกที่ปุ่ม ไลน์ ปุ่มโทรหรือสั่งซื้อเลยไม่ใช่คลิกที่โฆษณาอย่างเดียว เขาบอกว่าโฆษณาในรูปแบบ Performance Max ถ้าทำคู่กับ Search Ad แล้วเนี่ยจะช่วยส่งเสริมกัน ภาษาเขาเรียกว่า Power Pair เป็นคู่ทรงพลังที่จะทำให้สร้าง conversion ได้มากขึ้นต่างคนต่างเรียนรู้ Performance Max ส่งไปหาในในมุมกว้างหน่อยหาคนเข้ามาเพื่อจะมาเรียนรู้พฤติกรรม Search Ad ก็จะสนับสนุนกัน นี่เป็นตัวที่สองที่ผมแนะนำให้ทำในปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ตัวที่สามครับ ผมทำอยู่แล้วผมคิดว่ามันก็ไปต่อได้ โฆษณารูปแบบนั้นคือ GDN โฆษณาบนเว็บไซต์พันธมิตรของ Google อารมณ์ประมาณแบบนี้ครับ ถ้าผมเปิดเว็บไซต์ไทยรัฐเนี่ย คุณจะเห็นมีโฆษณามา นี่คือโฆษณาเห็นไหมครับ โฆษณาทีวี ขวานี่ก็โฆษณา คุณเอาเมาส์ไปวางคุณเห็นว่าโฆษณาโดย Google เห็นไหมครับ หรือถ้าคุณมาข้างล่างก็มีโฆษณาอะไรแบบนี้ครับ เราสามารถจะยิงโฆษณาเข้าไปในเว็บไซต์ต่างๆ ได้ โดยเฉพาะเว็บไซต์ข่าว บันเทิงข่าวธุรกิจ หรือจะเป็นเว็บไซต์อื่นๆทั่วๆไปนะครับเราโดยการยิงผ่าน Google เลยไม่ต้องไปติดต่อเว็บไซต์ ไม่ต้องไปติดต่อไทยรัฐ เดลินิวส์กรุงเทพธุรกิจสามารถยิงผ่าน Google ไปได้เลย สิ่งที่ผมแนะนำให้ทำในปี สองพันยี่สิบห้า คือทำ Remarketing ครับ คือเอาโฆษณาเนี่ยที่แสดงเป็นแบบเนี้ย แต่ผมไม่ได้เน้นคนความกว้าง แต่ผมเน้นเฉพาะกลุ่มคนที่เคยเข้ามาในเว็บไซต์ของผม หรือกลุ่มคนที่เคยผมทำช่อง YouTube อยู่ใครกด subscribe ในช่อง YouTube เนี่ย ผมให้โฆษณาตัวนี้ไปแสดงด้วย เพื่อจะ remind ถึงเรื่องต่างๆ ที่ผมอยากจะนำเสนอ ผมเปิดแคมเปญให้คุณดูนะครับ นี่เป็น Remarketing ที่ผมเล่าให้คุณฟัง ผม ผมเปิดตัวอย่างโฆษณาให้เห็นก่อน โฆษณาเป็นรูปแบบนี้ครับ ผม มันคล้ายๆกับ Performance Max แต่ตำแหน่งที่ไปแสดงอาจจะน้อยกว่า Performance Max แต่สิ่งที่ผมเอามา apply ใช้ผมเน้นไปที่ Remarketing ไปแสดงใน Display ก็คือเว็บไซต์ต่างๆ หน้าตาเป็นแบบนี้ นะฮะตามข้างล่างนี้นะครับผมอ่าอย่างนี้ ไปแสดงบน Gmail ก็ได้ หรือจะไปแสดงบน YouTube ก็ได้ ถ้าคุณมีวิดีโอ YouTube นะครับ ไปแสดงบน YouTube ก็ได้ นะครับ ผมใช้ตัวนี้ในการส่งไปหาคนที่เคยเข้าเว็บไซต์หรือกลุ่มเป้าหมายเฉพาะของผม ผมเปิดกลุ่มเป้าหมายให้คุณดูครับ อืม กลุ่มเป้าหมายที่ผมใช้ก็คือคนที่เคยเข้าเว็บไซต์ ผมทำโฆษณา Search ทำ Performance Max อยู่แล้ว ผมก็ตัวนี้เสริมเข้าไปเป็นกลุ่มที่เคยเข้าเว็บไซต์ นะฮะ คนที่เคยกด subscribe ช่อง smejump คนที่เข้า เว็บไซต์ผมทุกหน้า คนที่เคยดูวิดีโอมันจะมีหลายวิธีที่ทำ นี่เป็นตัวที่ผมใช้ ใช้เงินไม่มากครับ ผมใช้วันละหนึ่งร้อยบาทในการเสริมเข้าไป เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำที่ให้คุณทำเสริม Google Ads ของคุณในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ส่วนตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายผมต้องไปอีกบัญชีหนึ่ง ผมคิดว่าเป็นตัวที่หลายคน อยากจะทำแล้วไม่รู้จะทำยังไง ทำโฆษณาบน Google Map มีคนถามผมหลายคนมากเลยครับว่าเวลาทำโฆษณาบน Google Map ทำยังไง จริงๆแล้วคุณทำโฆษณาบน Search เนี่ยมันก็ไปบน Google Map อยู่แล้ว แต่เท่าที่ผมศึกษามาเนี่ยมันมีวิธีทำโดยเฉพาะอีกวิธีหนึ่งที่เขาแนะนำนะครับ นั่นก็คือเดี๋ยวผมเปิดบัญชีนี้ก่อน เวลาคุณสร้างอันนี้ผมจะสอนวิธีสร้างแต่ให้ดูแค่เบื้องต้นนะครับ คุณเข้าไปในแคมเปญโฆษณา เวลาสร้างเขาให้เลือก Objective ที่เรียกว่า Local Shop Visits and Promotions ให้คุณเลือกตัวนี้ครับ ก็คือเรากำลังสร้างแคมเปญที่มีวัตถุวัตถุประสงค์ให้คนมา visit ที่ช็อปของเราก็คือเข้ามาที่ร้านของเรา ซึ่งจะทำให้โฆษณาเนี่ยหาวิธีการส่งหาคนที่จะเข้ามาที่ร้านของเรา ซึ่งเราจะใช้ ลิงก์ Google Map หรือเบอร์โทรศัพท์เป็นเป็นผลลัพธ์ท้ายสุดที่คุณต้องการ งั้นให้คุณเลือกตัวนี้แทนที่คุณจะเลือกเป็นเว็บ traffic ให้คุณเลือกตัวนี้ครับ Local Shop Visit and Promotion โฆษณาที่เขาแนะนำคือ Performance Max โฆษณาจะกระจายไปทั่วเลย หนึ่งในนั้นจะไปใน Google ใน Google Map ด้วย ไปที่ Search Ads ด้วย แต่ความต่างคือเราจะเน้นไปที่โล คุณต้องปักหมุดใน Google Map ก่อน แล้วเราจะเน้นไปที่ ที่สถานที่ที่เราต้องการ เช่นอย่างนี้ นี่เป็นร้านซ่อมแอร์ผมเน้นไปที่นี่ ผมก็เลือกเลยว่าเนี่ยเป็นหมุดใน Google Map ผม มันจะเชื่อมกันเรียบร้อยแล้วนะ ผมเปิดให้คุณดูทำให้คุณเห็นเป็นคอนเซปต์เฉยๆนะครับ แล้วก็ทำโฆษณาแบบปกติ โฆษณาก็จะเป็น Performance Max ไปแสดงบน Search ไปแสดงบน เว็บไซต์ต่างๆ ไปแสดงบน YouTube แต่ถ้าทำด้วยวิธีวัตถุประสงค์เนี้ย โอกาสที่จะไปแสดงบน Google Map ก็มีสูง เพราะ Google Map ก็เป็นหนึ่งใน network ที่โฆษณาจะไป โดยการลิงก์ไปที่ Google Map เลย ตัวนี้คือ Google Map นะครับ ผมเปิดให้คุณดู ตัวนี้คือ Google Map ซึ่งคุณต้องเชื่อมในในบัญชีก่อน แล้วเรา Objective ของเราคือต้องการให้คนมา visit ร้านก็คือการคลิกที่ลิงก์นั่นเอง งั้นเพราะฉะนั้นการโฆษณาจะไปที่ Google Map สูงมาก หรือจะเป็นการโทรศัพท์นะครับ นี่เป็นอีกโฆษณารูปแบบที่ สี่ ที่ผมแนะนำนะครับ ให้ทำก็คือเป็นการทำโฆษณาเน้นให้คนมาเยี่ยมชมที่ร้านค้าเพื่อจะแสดงบน Google Map โดยสรุปนะครับ โฆษณา Google Ads ที่ผมแนะนำให้คุณทำในปี สองพันยี่สิบห้า มี Search Ads ครับทำอยู่แล้วให้ทำเป็น Conversion ให้ได้ สอง Performance Max เอาตัวเนี้ยทำเสริม Search Ads ใช้เงินไม่มาก เน้น Conversion เหมือนกันทำเสริมกัน สาม GDN หรือ Display Network แต่เน้น Target ที่เป็น Remarketing นะครับเพื่อทำให้โฆษณามีประสิทธิภาพมากขึ้น เรากรองคนจาก Search มาเรียบร้อยแล้ว เราจะตามเขาให้กว้างในเว็บไซต์หรือ YouTube ด้วย Remarketing โดยใช้ GDN แล้วตัวที่ สี่สำหรับร้านค้าที่ต้องการให้ลูกค้าเข้ามาที่ร้าน สิ่งที่ผมแนะนำคือทำโฆษณาใน Objective ตะกี้นี้ครับ เป็นโปรโมชั่น Visit ผมเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้ครับ เป็นตัวนี้ครับ Local Shop Visit and Promotion แล้วก็ทำโฆษณาในรูปแบบ Performance Max คุณเตรียมรูปภาพเขียนข้อความโฆษณาโฆษณาจะกระจายไปทั่วเลย แต่ที่สำคัญคุณต้องลิงก์กับ Google Map ของคุณต้องทำทำให้ลิงก์กับ Google Map ของคุณ เพื่อจะเน้นย้ำให้โฆษณาส่งไปหาคนที่มีโอกาสกดที่ลิงก์ Google Map ของคุณ ซึ่งมันหมายความว่าโฆษณาจะไปเน้นอยู่ที่ใน Google Map นั่นเองครับ ทั้งหมดนี้ก็คือโฆษณาที่ผมแนะนำให้คุณทำของ Google Ads ในปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ผมทำวิดีโอเกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ออกมาทุกๆอาทิตย์ครับ ถ้าคุณสนใจกดติดตามได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ครับ